ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสารพัดเรื่องเล่าครับ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง วันนี้ทางทีมงานขอนำเสนอเรื่องกฎแห่งกรรม ใครทำอะไรไว้แบบไหนก็ย่อมได้รับผลนั้นๆ ยกตัวอย่างเรื่องราวของนายมนตรี มนตรีเป็นชายหนุ่มเต็มไปด้วยความโลภ โกรธ และหลง เขาโกงกินเพื่อนบ้าน ทำร้ายสัตว์ ทำลายธรรมชาติ พูดปด หลอกลวงทำร้ายจิตใจคนอื่นหลายครั้ง แม้บางครั้งมีโอกาสทำบุญ เขาก็ไม่สนใจ วันหนึ่ง เขาป่วยหนัก ร่างกายอ่อนแรง นอนบนเตียงไม้เก่า คิดถึงบาปที่เคยทำ แต่ความสำนึกเพียงเล็กน้อย ไม่อาจแก้กรรมสะสม ค่ำคืนหนึ่ง ฝนตกพรำๆ แสงจันทร์สลัวสลัว มนตรีเริ่มหายใจลำบาก ใจกระวนกระวาย ทันใดนั้น เสียงหัวใจหยุดเต้น ร่างเบาลอยขึ้น มนตรีเห็นแสงเล็กๆของความดีที่เคยทำ แต่ทันใดนั้น ก็มียมทูตปรากฏตัวสูงใหญ่ ใบหน้าคม ดวงตาเย็นชา ยมทูตพูดเสียงเข้ม มนตรี กรรมหนักของเจ้าไม่อาจหลีกเลี่ยง เจ้าจะต้องเรียนรู้ทุกข์ที่ตัวเองสร้าง ยมทูตยื่นมือชี้ไปยังประตูอเวจี ประตูเต็มไปด้วยหมอกดำและเปลวไฟคลุ้ง เสียงคร่ำครวญและเสียงร้องไห้เย็นชาก้องเข้าหู มนตรีพยายามพูดแต่เสียงไม่ออก ยมทูตจับมือเขาและพาเข้าสู่ขุมนรกไฟมหานรก พื้นดินร้อนเหมือนไหลไปด้วยลาวา ร่างของเขาถูกไฟเผาแต่ไม่ตาย เห็นผู้ตกนรกคนอื่นถูกเผาตามกรรม ทุกทรมานทั้งกายและใจลุกลามทั่วตัว เสียงกรีดร้องของวิญญาณรวมกับเสียงไฟลุกพรึบ มนตรีสำนึกว่าบาปในชีวิตตัวเองทำให้ต้องทรมานแบบนี้ บรรยากาศเต็มไปด้วยควันดำ กลิ่นไหม้ และความร้อนแผดเผา ยมทูตยืนเงียบข้างๆ คอยชี้กรรมและเตือนบทเรียน ยมทูตพามนตรีไปยังกรงเหล็กแหลม วิญญาณตกนรกถูกอาวุธทรมาน เสียงกรีดร้องก้องไปทั่ว ทุกทรมานตรงตามกรรมหนักของแต่ละคน มนตรีเริ่มตระหนักว่า บาปสะสมแต่ละอย่างต้องชดใช้ด้วยทุกข์นี้ ยมทูตพูดเบาๆว่า นี่คือผลกรรมของเจ้า เจ้าต้องเรียนรู้ทุกข์ ขุมนี้ทรมานทางจิตใจ เห็นภาพเหตุการณ์ที่เคยทำร้าย และหลอกลวงผู้อื่นซ้ำไปซ้ำมาไม่มีวันจบ เสียงร้องของเหยื่อกรีดหัวใจและจิตวิญญาณ มนตรีเริ่มสำนึกผิดอย่างแท้จริง ยมทูตยืนมอง ย้ำเตือนบทเรียนจากกรรม พบวิญญาณคนอื่นตกนรกด้วยกรรมต่างกัน บางคนถูกไฟเผา บางคนโดนแทง ทุกคนถูกทรมานตามกรรมของตนเอง มนตรีเห็นว่าทุกข์ในนรกเกิดจากกรรมสะสมจริงๆ ยมทูตเดินเคียงข้างบอกว่า เจ้าจะต้องเดินผ่านทุกขุมเพื่อเข้าใจความทุกข์ของตนเอง หมอกหนาและขุมทรมานซ่อนอยู่หลายขุม บรรยากาศร้อนและมืด มีเสียงกรีดร้องและหกและร้องไห้ปะปน เห็นวิญญาณตกนรกใหม่ๆ ถูกลากเข้าขุมต่างๆ มนตรีเริ่มเข้าใจความหมายของกรรมและบทเรียนชีวิต ผีเปรตเริ่มเข้ามาประชิดตัว พวกมันหิวโหยและอาฆาต วิญญาณต้องหนี แต่ไม่มีที่หลบ บทเรียนเรื่องการทำบาปต่อเพื่อนมนุษย์และสัตว์ยิ่งชัดเจน ยมทูตเตือนว่า เจ้าเห็นแล้วหรือ การทำบาปทำให้ชีวิตและวิญญาณเจ็บปวดเพียงใด มนตรีเริ่มสำนึกผิดอย่างแท้จริง เห็นว่าการทำบาปหนักทำให้ตกนรกทรมานยาวนาน และเจ็บปวดสุดขั้ว เขาเข้าใจว่าการทำบุญและสำนึกผิดในโลกมนุษย์ คือหนทางหลีกเลี่ยงวิบากกรรม วิญญาณของเขายังคงอยู่ในนรกเพื่อเรียนรู้บทเรียน ปิดฉากด้วย การเข้าใจความทุกข์ของตนเอง และบาปที่ทำไว้ ยมทูตหายไปในหมอกพร้อมคำพูดสุดท้าย จำไว้นะ ทุกกรรมจะตามเจ้าจนกว่าจะชำระ ข้อคิดจากเรื่องเล่า นรกเกิดจากกรรมหนักทั้งทางกาย วาจา และใจ ทุกข์ทรมานในนรกเป็นทั้งร่างกายและจิตใจ การสั่งสมบุญและสำนึกผิดช่วยลดวิบากกรรมในอนาคต เรื่องนี้เตือนสติให้รู้จักทำดี และเคารพชีวิตผู้อื่น ครับ ก็จบลงแล้ว ขอขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลาเข้ามาฟังคลิปนี้ สวัสดีครับ